พี่น้อง ดูจับขโมยได้แล้ว จับขโมยได้แล้ว ดูเมโจไดดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีเมโจไดมันขโมยกินชวนชมหมดแล้วพี่น้องจ๋า ดูชวนชมของไทญ้อดิ ดูชวนชมของไทญ้อ เมื่อคืนนี้ก็ตัวหนึ่ง นี่นี่เจออีกตัวหนึ่งค่ะ เธอแอบอยู่ตรง เธอแอบอยู่ตรงใบใต้ใบอะใบโย พี่น้องดูดิ ดูตาดิเมโจไดมากินหมดแล้ว ดูตาเมโจไดดิ ไอโจเรียกอินเมโจไดอะอินตัวหนอนเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยน่ากลัวมาก ดูดิ ดูดิ อีเมโจไดเนี่ยพี่น้อง หมดทุกรอบเลยเมโจไดเนี่ย มีเท่าไหร่เธอมาแอบกินจนหมด เดี๋ยวดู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  ดูชวนชมไทญ้อสิคะ หมดไปกี่กิ่งแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้ ไม่มีให้ชวนชมแล้ว ใครก็ได้มาช่วยจับไว้ที ดูตาที่พี่น้องดูตา ชวนชมของค่อย เจอเมโจไดจัดการไปเรียบร้อย สัตว์โลกผู้น่ารัก ใครน่ารักล่ะคะเนี่ย เอ้ย ดูตาเธอดิ ดูตาดินั่นน่ะ เสียงรถก็เยอะจัง ดูตามีโจไดที่พี่น้อง ให้ดูใกล้ๆนะ ดูดิ พี่น้องจ๋าดู อุ้ย ตายแล้ว น่ากลัวมาก เฮ้ย ตกใจเอง โอ้ย พี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะ ใจจะวาย